สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำตะโก้เผือกนะคะ นี่นะคะ หน้าตาตัวตะโก้เผือกของเราก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวตะโก้กับตัวกะทิก็จะปริมาณขนาดนี้เลยค่ะ ถ้วยนี้เราใช้ขนาดถ้วยสามออนซ์นะคะ เราก็จะตักให้ดูตัวเนื้อตะโก้ค่ะ อันนี้ตัวหน้ากะทิเขายังไม่เซตตัวดีเท่าไหร่นะคะ เราก็ตักให้ดูก่อนค่ะ เขาก็จะ เละๆก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเซตตัวแล้วเขาก็จะแข็ง แข็งตัวกว่านี้นิดนึงค่ะ นี่นะคะ ตัวเนื้อก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะไปเตรียมส่วนผสมให้พร้อมนะคะ เราก็จะไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ สิบสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยแป้งถั่วเขียวค่ะ เราใช้ สาม ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีแป้งถั่วเขียวจะเป็นแป้งเท้ายายม่อม หรือจะเป็นแป้งข้าวเจ้าหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า สาม ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เราใช้ ยี่สิบเก้า ช้อนโต๊ะหรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเปิดไฟกลางและก็ทำการ ต้มนะคะ จนส่วนจนส่วนผสมนะคะ เขาเริ่มเหนียวข้นขึ้นและเราเริ่มเห็นรอยตะกร้อมือนะคะ เนี่ยค่ะ เห็น เริ่มเห็นรอยตะกร้อแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็จะเดือดเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้เราก็จะทำการปิดไฟได้เลยค่ะ พอปิดไฟเราก็จะใส่เผือกนึ่งสุกลงไปค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ปริมาณเผือกนี่ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ถ้าชอบเยอะก็จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ชอบเยอะก็จะลดปริมาณลงได้ค่ะ จากนั้นคนจนส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ถ้วยที่เราใส่ก็จะใช้ถ้วยขนาด สาม ออนซ์แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เทตัวตะโก้ลงถ้วยแบบนี้เลยค่ะ นี้เราก็จะเททั้งหมดได้ สิบสี่ ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเทตัวตะโก้ไป ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของหน้ากะทินะคะ เราใช้น้ำเปล่า เจ็ด ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าเราใช้ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ และก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเกลือเม็ดเล็กตัวเขาจะเค็มกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เกลือเม็ดใหญ่ก็จะไม่เค็มมากนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกะทินะคะ ยี่สิบสี่ ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สามร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้มไฟกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะต้ม ไฟจนเขาเริ่มเหนียวข้นขึ้นนะคะ แล้วก็เดือดปุดๆเล็กน้อยค่ะ อันนี้เราก็จะกวนตลอดเวลาต้มนะคะ เนี่ยค่ะ พอเริ่มเห็นรอยตะกร้อมือเดือดปุดๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะนำมาเทใส่ถ้วยตะโก้ของเราแบบเลยค่ะเนี่ยนะคะ เราก็จะเทแล้วก็เคาะหน้าด้วยนะคะ ให้เขาเรียบๆสักเล็กน้อยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเทตอนร้อนๆนะคะ อันนี้นะคะ พอเทเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะพักให้เขาเซตตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาแต่งหน้าตัวตะโก้ของเรานะคะ เราจะใช้เผือกนึ่งสุกค่ะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ แต่งแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่จนครบเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะแต่งด้วยใบเตยค่ะ ใบเตยเราก็จะปักใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้เลยค่ะนี่นะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวตะโก้เผือกของเรานะคะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ